ฝากเงินถอนเงิน IQ OPTION สำหรับมือใหม่ทำยังไง มาดูครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับที่ สนใจ เทรดกับ โบรกเกอร์ IQ OPTION นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการฝากเงินและถอนเงินนะครับ แล้วถอนได้จริงไหมอ่ะประเด็นสำคัญ นะครับ อ่ะมาดูกันเลย อันดับแรกนะครับเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาใน บัญชีของตัวเองนะครับ เข้ามาแล้วจะเห็นมุมขวาบน เขียนว่าฝากเงินสีเขียวๆ คลิกไป ครับเข้ามาหน้านี้แล้วครับเพื่อนๆจะเห็น แถบด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีให้เลือกธนาคาร ของไทยเนี่ยนะครับ ว่าธนาคารอะไรบ้างหรือจะมีหรือเพื่อนถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีบัญชีสกิลหรือบัญชีพวกกระเป๋าเงิน อันนี้นะครับที่อยู่ในรายการนี้นะ สามารถฝากได้เช่นกันแต่ มือใหม่นะครับก็ ธนาคารไทยนี่แหละผมว่าสะดวก ก็ เดี๋ยวผมจะใช้ บัญชีกสิกรฝากเข้าไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกนะผมจะเลือก จำนวนเงินได้เลยนะครับ ผมจะเลือก20ทำให้ดูนะครับ แล้วกดทำการชำระ มันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะ ให้เราใส่ user สำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับสามารถไปขอเปิดกับธนาคาร ที่ท่านมีอยู่ได้เลยนะครับ สามารถไปขอเปิดกับธนาคารที่เพื่อนๆมี ได้เลยนะครับ ก็เข้าไปบอกเขาว่า ขอเปิดอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งหน่อยครับ เขาก็จะให้ เป็น user กับ password มาครับ สำหรับคนที่มีแล้วนะครับ ก็ให้กรอก user แล้วก็ password ผมก็จะกรอก กดเข้าสู่ระบบ ได้เลย ก็รอมัน processing แป๊บ ก็มันจะให้ใส่รหัส OTP นะครับ ของผมก็เข้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวจะกรอก อยู่ไหนวะ ผมก็จะกรอก เสร็จแล้วก็กดยืนยันได้เลยครับ ถ้าในข้อความของเพื่อนๆนะครับ มันจะเด้งให้ใส่รหัส OTP อีกครั้งคือ ถ้ามันมีชื่อใครหรือชื่อ ที่เราไม่รู้จักนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็น บัญชีกลาง ที่จะโอนผ่านเข้าไปใน IQ OPTION อีกทีนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ สามารถกดได้เลยครับ
ครับก็รหัส OTP เนี่ยมันจะมี2รอบนะ รอบแรกอะที่เรากด ใส่ไปก็จะอีกรหัสหนึ่ง รอบที่2ก็จะอีกรหัสหนึ่งนะครับ มันจะข้อความอะมันจะเข้ามา2รอบ เราก็ใส่ อันแรกก็ใส่อันแรก เข้าอันที่2ก็ใส่อันที่2โอเคนะครับ
แล้วกดยืนยัน อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับว่า โอนไปผ่านบุคคลสาธารณะโอเคเข้าแล้ว ในมือถือผมก็เตือนเงินลบไปเลย กลับมาหน้าเดิมของเรานะครับ แล้วก็มาดูเงิน เห็นไหมครับ ยอดเงิน เปลี่ยนจากเดิมไหม ยอดเงินเข้าแล้วนะครับ20 เหรียญ ก็เดี๋ยวถอนออกเลยนะครับ ตอนนี้เลย กด ที่รูปกล้องนะครับ แล้วก็ที่ ถอนเงิน มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แนะนำว่า ฝากธนาคารไหนก็ถอนธนาคารนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับ ที่ผมฝากกสิกร ผมถอนกสิกร ธนาคารครับตรง มันจะมีชื่อกับหมายเลขธนาคารที่เขาจะให้ใส่นะครับ แล้วก็ ช่องแรกเนี่ยให้เราใส่ชื่อ ผมจะใส่สีชม
ครับผมก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือ ให้ไปดูที่สมุดบัญชีนะครับว่า สมุดบัญชีธนาคารที่ท่านจะถอนเนี่ยธนาคารนั้นนะ เขียนยังไง ก็ใส่ชื่อเราไป นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วหมายเลขบัญชีธนาคาร ที่เราจะถอนเนี่ย เลขบัญชีอะไรเราก็ใส่ตัวเลขนะครับ 10 ตัวครับ เลขบัญชีธนาคาร นะครับ
แล้วก็ดูเลข บัญชีตรวจสอบให้มันตรงนะครับโอเค ผมก็ถอน20ถอนก็ขั้นต่ำ20นะครับ โอเคตรง กด withdraw ผมเพื่อนอาจจะเป็นภาษาไทยนะ ผมจะลองเป็นภาษาไทยให้ดู จะขึ้นว่าอะไร ขึ้นว่ากำลังดำเนินการ ก็รอนะครับว่า วันนี้วันที่15เดือน6 2020นะครับ เวลา 10:30 น.มันจะเข้าวันไหน รอดู ถอนฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมเนี่ยน่าจะประมาณ2หรือ3ครั้งนี่แหละผมจำไม่ได้ ต่อเดือนนะครับต่อเดือน แต่ถ้าถอน มากกว่านั้นครับครั้งที่4ครั้งที่5อะไรเงี้ยก็จะคิดค่าธรรมเนียมที่ 2% นะครับของยอดถอนนะ คือถ้าถอน100ดอลลาร์ก็ ค่าธรรมเนียมก็2ดอลลาร์ นะครับ30วันทำการไม่ใช่30วัน 1-3 วันทำการนะครับ ธนาคารไทยก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ประมาณนี้ ก็เรารอดูว่ามันจะเกิน3วันไหม เงินที่ผมสั่งถอน20เหรียญนะครับประมาณ600กว่าบาท ในสถานะของ ในเว็บ IQ OPTION นะครับใน Account ผม ตอนนี้มันเสร็จสิ้นแล้วครับแล้วก็เงินก็เข้าในบัญชีผมแล้วด้วยนะครับธนาคารกสิกร เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเป็นหลักฐานว่ามันเข้าแล้วจริงๆและเข้าเร็วมากประมาณ ถอนตอน 10:30 10:29 เข้าตอน 10:38 ไม่ถึง10นาทีเลยนะครับ เร็วมาก ครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสงสัยหรือมีคำถามนะครับคอมเมนต์ได้เลยหรือ inbox มาที่เพจผมก็ได้นะครับเทรดออปชั่นปั้นเงิน by บอม แล้วก็ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ด้วยนะครับ ช่อง YouTube ที่ Bom Sarawut แล้วก็เพจ Facebook เทรดออปชั่นปั้นเงิน by บอมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ เทรดออปชั่นปั้นเงิน by บอมครับ